สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับมาเจอกับผมในช่วง Q and A นะครับมาบ้างไม่มาบ้างนะครับบางอาทิตย์มาไม่มาบ้างนะครับ ประเด็นในวันนี้นะครับจะมาแทรกประเด็นเกี่ยวกับความกลัวนะครับพอดี ประเด็นนี้ผมถูกใจมากผมเลยขอเอามาแทรกก่อนเลยเพราะว่าทีแรกผมจะพูดเกี่ยวกับความกลัวมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งถามว่ากลัวอย่างนั้นงี้แต่ว่าเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมให้อาทิตย์หน้าแล้วกันความกลัวผมขอเอาประเด็นเกี่ยวกับลูกปืนเข้ามาก่อนนะครับอาทิตย์นี้นะครับประเด็นวันนี้ก็คืออ่าทางบ้านถามเข้ามาว่าลูกปืนลื่นน้อยลื่นมากเนี่ยมีผลดีผลเสียต่างกันยังไงนะครับผมก็จะเป็นจะบอกไงน่าจะเป็นพ่อน้องเลิฟนะครับใครหลายคนอาจจะรู้จักน้องเลิฟนะเด็กตัวเล็กนะครับเขามีช่อง YouTube ด้วยนะน้องเลิฟนี่ก็เล่นอยู่แถวสมุทรปราการนะตอนที่เขาส่งมาจะบอกไงเขาร่วมกิจกรรม Boarding Time เนี่ยเป็นเด็กคนที่ว่าเล่นแรมโรงแรมแล้วก็ Boarding Time แย่ๆแย่ๆครับผมจำได้แม่นเลยน้องน่ารักมากแล้วเล่นเก่งน้อง basic ดีมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น front back นะครับ front chop back chop frontside backside น้องเล่นได้ basic เยี่ยมเลยผมว่า ในอนาคตต่อท่าพอได้ flip เนี่ยโอ้โหไปไกลเลยนะครับผมก็น้องมีช่อง YouTube นะเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้สักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ Boarding Time Music นะครับย้ายแล้วนะครับคือผมไปเปิดช่องใหม่เลยคือไม่เกี่ยวกับ Boarding Time Boarding Time เนี่ยผมเอาไว้ให้สเก็ตบอร์ดไปเลยนะครับคือ Boarding Time Music ที่ว่า list ในมิวอ่าใน Boarding Time ยังมีอยู่นะครับผมไม่ได้ย้ายยังอยู่ในเหมือนเดิม แต่ว่าผมไปเปิดช่องนับหนึ่งใหม่เลยคือช่อง Len Guitar นะครับ L E N แล้วก็กีตาร์นะครับผมหรือว่าคนไทยเราเรียกเล่นกีตาร์นะครับผมชอบความหมายนะครับเลนก็คือเลนกล้องอะไรประมาณนี้นะครับช่องของกีตาร์อะไรประมาณนี้นะครับก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าช่องนี้เริ่มศูนย์ใหม่แล้วนะครับผมต้องมานับหนึ่งใหม่คือ หนึ่งพัน subscribe สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครเล่นสเก็ตบอร์ดและยังชอบเสียงดนตรีด้วยก็ฝาก subscribe like share ผมเหมือนเดิมนะครับ จะขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับเข้าประเด็นต่อเลยนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียของลูกปืนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะ อันเนี้ยผมไม่ได้ research เลยคือเป็น ความคิดส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับอย่าเพิ่งมาเกลียดกันนะครับถ้าเกิดเห็นไม่ตรงก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับรับฟังหมดนะครับไปดูครับ โอเคนะครับขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับเรื่องลูกปืนนะครับลูกปืนนะครับลูกปืนก็จะมีหลายแบบนะครับ จะมีที่เห็นกันในตลาดส่วนใหญ่ก็จะมีลูกเหล็กกับลูกเซรามิกนะครับอะไรเป็นประมาณนี้นะครับของผมผมใช้เป็นผสมนะทั้งเซรามิกแล้วก็เป็นลูกเหล็กนะครับใส่ด้านง่ายๆผมใส่ด้านละข้างอ่ะคืออีกด้านเป็นเหล็กอีกด้านเป็นเซรามิก <laughs> ก็ไม่รู้ทำเพื่ออะไรเหมือนกันนะรู้สึกว่ามันดีบอกไม่ถูกอะไรงั้นประมาณนั้นก็เลยใส่อย่างนี้มานานแล้วโอเคเรามาเข้าเรื่องเลยอ่าลูกปืนเนี่ย ส่วนใหญ่อะผมเอ้ยนิ้วดำเลย ส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะได้ยินว่าคนส่วนใหญ่ชอบลูกปืนลื่น รวมทั้งตัวผมด้วยเนี่ย ผมไม่อยากได้ลูกปืนที่ไม่ลื่นนะครับ แต่มีประเด็นนี้มามันก็ทำให้ เออ จริงเว้ย เฮ้ย แล้วมันข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงวะ ควรจะอธิบายให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คนที่อยาก ทราบฟังดีไหม ก็เลยเอามาเป็นประเด็นก่อนเลย บอกก่อนเลยนะครับ คน ส่วนใหญ่ครับชอบลูกปืนลื่นนะครับ ไม่มีใครไม่ชอบลูกปืนไม่ลื่นเสาะหาที่มันแบบ super speed กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า มันมีเหตุผลของมันแล้วกันนะครับผม ผมยังไม่เคยได้ยินใครบอกว่าไม่อยากได้ลูกปืนไม่ลื่นนะ เอาพูดกันตรงๆเลย แล้วเรามาเข้าเลยดีกว่าว่าลูกปืนลื่นเนี่ยมีข้อดียังไงนะครับ ไปดูเลยครับ ข้อแรกเนี่ยเห็นได้ชัดเลยลูกปืนลื่นเนี่ยคือหนึ่งมันจะ คือมันจะทุ่นนะครับ จะทุ่นแรงนะครับผมเวลาเราสายหรือไถนะครับ เขี่ยเท้าทิ้งไหลวู้ไปไกลเลยคือทุ่นแรงนะหนึ่งนะครับเอายกตัวอย่างขึ้น ramp นะ ขึ้น ramp เนี่ยถ้าเกิด ลูกปืนลื่นเนี่ยแม่ smooth and silky ครับมาปุ๊บแล้วก็โยกโลขึ้นไปได้อีกได้ง่ายนะครับทุ่นแรงเยอะนะครับ ถ้าเกิดลูกปืนไม่ลื่นล่ะ ลูกปืนไม่ลื่นก็ใช้แรงเยอะนะครับ เราคุยกันไปอย่างนี้เลยกว่า ลูกปืนไม่ลื่นก็ต้องใช้แรงเพิ่ม สายก็ต้อง จากหนึ่งทีก็อาจจะใช้ถึงสองทีนะครับ โลแรมก็อาจจะบอกไงต้องมาแรง ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดโลเนี่ย อ่ะสี่รอบขึ้นสุดแล้ว อันนี้อาจจะใช้ถึงหกรอบอันที่ไม่ลื่นนะครับหนึ่งนะครับ แรงนะครับ ถ้าเกิดลูกปืนไม่ลื่นก็ แรงนะครับ ใช้แรง แต่ถ้าเกิดลูกปืนลื่นก็ใช้แรงน้อยนะครับ ประเด็นสองที่ผมคิดนะครับ ผม grind grind น่าจะเล่นง่ายกว่า ทำไมครับทำไม grind ถึงน่าเล่นง่ายกว่า เพราะมันลื่นไงครับพอมันลื่น grind เนี่ย grind and slide พวกเนี้ยสำหรับตัวผมเลยนะ ผมคิดว่าถ้ามันไม่ไหลเนี่ยนรกเลยครับ คือจริงๆนะ ปัญหาของผมเรื่องเล่น grind หรือสไลด์เนี่ยแม่งไม่ไหลอ่ะปัญหาผมคือปัญหาหลักเลยคือ ก็ทำให้มันไหลไม่ได้เนี่ย คือมันก็จะไปต่อไม่ได้ครับผม แล้วถ้าเกิดลูกปืนที่ลื่นนะครับ ผมว่ามันมีมีผลนะ มันอาจจะทำให้ไหล ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ ผมไม่รู้คิดไปเองว่านะ ถ้าเกิดมันสมมติอาจจะอย่างห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยเกิดลูกปืนลื่นเนี่ยมันก็เกาะกระโดดขึ้นไปแปะไหล ง่ายนะครับชิวๆแต่ถ้าเกิดลูกปืนไม่ลื่นนะ กระโดดขึ้นไปก็ไม่ไหลก็ต้องใช้ความเร็วเพิ่มก็ต้องเพิ่มแรงอีกแล้ว พอความเร็วเพิ่มพอสายไถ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  ก็จะทำให้เล่นยากกว่าเดิมด้วย ผมว่ามีส่วนนะน่าจะทำให้เล่นยากกว่าเดิม ประเด็นสามนี่เกี่ยวกับการ control นะครับ ประเด็นสามนี่ ลูกปืนที่ ไม่ลื่นเนี่ย อาจจะ control ได้ง่ายนะครับผม สำหรับ beginner นะ สำหรับ beginner นะครับผมยกต้องยกยอดเลย ลูกปืนที่ไม่ลื่นเนี่ยน่าจะ control ได้ง่ายคือคนหัดใหม่เลยอ่ะถ้าไม่ลื่นมากไม่สลิปหน้าไม่สลิปหลังว่าเหยียบปั๊บฟัดเหยียบปั๊บฟัดอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะ control ได้ง่ายกว่านะครับผมแม้แม้กระทั่งการเล่นท่านะมือใหม่นะ ถ้าเกิดกระโดดแบบ backside frontside เฮ้ยเออไม่ลื่นมากนะครับมันอาจจะง่ายกว่านะครับทำไมถึงบาง tutorial นะครับในการสอนบางอันถึงให้ไปกระโดดบนสนามหญ้า หรือว่าบางอันมีที่ล็อกล้อนะครับ ก็มาโยงประเด็นเดียวกับ การใช้ลูกปืนนะครับ ลูกปืนที่ไม่ค่อยลื่นก็น่าจะ อาจจะดีสำหรับ beginner นะครับผมอาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ อันนี้คือ ความคิดของผมนะ แล้วก็ สำหรับ อีกข้อหนึ่งข้อดีสำหรับของอลูกปืนที่ลื่นนะครับ ก็คือเวลาจบท่าเนี่ยผมว่าลูกปืนที่ลื่นน่ะ จะง่ายกว่า เพราะบางทีการจบท่าเนี่ยถ้าเกิดลูกปืนที่ไม่ลื่นเนี่ยคุณต้องจบมามาแรงๆเลยนะครับ ก็เหมือนการเล่น grind อันแรกนะครับ ที่ผมบอกอ่ะอันที่สองนะที่ผมบอกพอเล่น grind นะก็ต้องมาแรงๆมาเร็วๆอ่ะเวลาเล่นท่าก็อาจจะต้องมาเร็วเหมือนกัน ต้องเหวี่ยงให้เร็วครับ ถึงเวลาจบจะได้ไหลได้ดี แต่ว่าถ้าเกิดคนที่แบบใช้ลูกปืนลื่นๆนะไหลมาซิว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 กระโดดชิวๆหมุนติ้วๆก็ยังไหลต่อชิวๆก็ยังจะดูสวยนะครับ ดู smooth ต่อกันนะครับ ลูกปืนที่ไม่ลื่นก็อาจจะแบบ ไม่ไหลต่ออะไรเงี้ยครับ ก็ stuck นะครับผมโอเคนะครับสำหรับท้ายนี้นะครับผมผมก็ขอสรุปไปเลยแล้วกันลูกปืนที่ลื่นนะครับ ผมว่ายังไงก็ดีกว่าลูกปืนที่ไม่ลื่นนะส่วนตัวผมนะข้อดีมันมากกว่า ข้อเสียนะครับผมส่วนใหญ่คนอยากได้ลูก จ่ายเงินแพงๆเพื่อจะซื้อลูกปืนลื่นๆนะครับผมแต่ว่าอ่าขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันว่า หลังๆเนี่ยลูกปืนเนี่ยโอ้โหผลิตออกมาหลายยี่ห้อมากเลยนะครับผมก็มีดีๆเยอะนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงๆมากก็ได้ ยี่ห้อไม่ถึงพันหลังๆก็เยี่ยมหลายยี่ห้อแล้วนะครับผม แล้วก็ฝากไว้หน่อยนะครับ ทางร้าน Boarding Time ยังจำหน่ายอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดอยู่เหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับ ท้ายนี้ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยแชร์ไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้านะครับในช่วง คิว แอนด์ เอ ผมติดไว้นะครับ เรื่องความกลัวนะครับ ไปเจอกันนะครับ สวัสดีนะครับ ใช้ทั้งเซตเนี่ย มันก็จะมีลูกปืนที่ด้อย ผมก็จะเอาออก มันจะมีตัวบางตัวที่มันโคตรดีเลย ผมก็จะเก็บมาแล้วก็ผสมกันไว้นะครับ แล้วจะรู้ได้ไงลูกปืนอันไหนดีนะครับผมจะบอกไว้ก่อนเวลาหมุนเนี่ย เวลาหมุนยังไงครับ คุณหมุนกับนิ้วอย่างนี้เลยนะครับเราก็จะรู้สึกถ้าเกิดไม่สะดุดนะกึกกึกนะครับ แปลว่าดีนะครับ แล้วก็ smooth นะครับ ไหลแบบ นี่เสียงอย่างนี้ครับ อันนี้คือลูกปืนเก่าผมนะได้ยินเสียงไหมวื้อวื้อ คืออันนี้หลวมครับไม่แน่นคือไม่แน่นไหลไม่แน่นไม่ดีครับ คือเกิดได้ยินเสียงสะบัดนะครับวื้ออย่างนี้นะครับไม่ดีสองนะกึกกึกไม่ดีนะครับลูกปืนที่ดีต้องแน่นแล้วเงียบครับแน่นแล้วเงียบนะลูกปืนเก่านะครับ อ๋อไม่ไหวแล้วอันนี้ลูกปืนเก่าเลย เอาพวกนี้แล้วกันพวกอยู่ในล้อน่าจะดีแล้ว จะเป็นประมาณนี้ก็โอเคนะครับจะบอกไงลูกปืนที่ดีอ่ะง่ายๆจะไม่มีเราจะรู้สึกเลยก็เราจับอย่างนี้แล้วหมุนปั๊บอันแรกเลย คือต้องไม่มีแบบเหมือนสะดุดเม็ดอะไรแก๊กๆสองคือต้องไม่ไม่สะบัดนะครับ ต้องไม่ อันนี้ก็ไม่แย่นะครับคือต้องไม่สะบัดวือวืออย่างเงี้ยเพราะมันเหมือนหลวมนะครับกันหลวมจะไม่ดีนะครับผมก็มีทิปฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ